สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พบกับครูโมนะครับในรายวิชานาฏศิลป์และละครนะครับนักเรียนทุกคนนะครับป .หก วันนี้ครูโมก็มานะครับ พูดถึงหุ่นกระบอกนะครับที่เราได้เรียนนะครับในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะครับที่เราได้เรียนไปเมื่อนะครับสัปดาห์ก่อนๆนะครับและวันนี้ครูโมก็มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับหุ่นกระบอกนั่นเองเด็กๆครับ หุ่นกระบอกของไทยนะครับมีมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็จะมานะครับดูว่า หุ่นกระบอกนะครับที่เราได้เรียนนั้นนะครับ มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ นายหนึ่งนะครับเมืองสุโขทัยได้เห็นหุ่นจีนไหหลำนะครับจึงคิดค้นประดิษฐ์ หุ่นเป็นแบบไทยซึ่งได้รับความนิยม สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ก็ได้ทอดพระเนตรนะครับหุ่นนายหนึ่งเมื่อเสด็จ นะครับกับหม่อมราชวงศ์เถาะ พระยา พยัคฆเสนานะครับซึ่งได้ถูกแสดงหุ่นในครั้งนั้นด้วยจึงสร้างหุ่นกระบอกขึ้นครั้งแรกในกรุงเทพเรียกว่า หุ่นเลียนอย่าง เมืองเหนือนะครับหุ่นเลียนอย่างเมืองเหนือหรือเรียกว่า หุ่นคุณเกาะต่อมาภายหลังจึงเรียกว่าหุ่นกระบอกนะครับ อ่านะครับเขาบอกว่า หุ่นกระบอกนะครับเป็นหุ่นที่เกิดขึ้นในรัชกาลที่ห้านะครับโดย เลียนแบบครั้งแรกจากหุ่นจีนไหหลำนั่นเองนักเรียนปรากฏในในหนังสือนะครับ แล้วก็ ผู้ที่คิดค้นนะครับก็จึงคิดค้นหุ่นไทยเป็นแบบทั่วไปครับจนเป็นที่นิยมในแถบนั้นเมื่อสมเด็จพระ สมเมื่อกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับเสด็จตรวจเมืองสุโขทัย ก็ได้นะครับให้นายหนึ่งเนี่ยมาแสดงหุ่นและได้ทอดพระเนตรเห็นนะครับ อ่าทำไมถึงว่าเรียกว่าหุ่นกระบอกเพราะว่าตัวหุ่นกระบอกนั้นเองนะครับใช้ อะไรครับนักเรียน ไม้ไผ่นะครับเป็นแกนก็เรียกว่าหุ่นกระบอก ต่อไปลักษณะของหุ่นกระบอกนะครับ เป็นหุ่นที่มีไม้กระบอกสำหรับจับตัวหุ่น อยู่ด้านใน เป็นตัวที่ไม่มี นะครับขาซึ่งต่างซึ่งต่างจากหุ่นหลวงหุ่นหลวงหุ่นวางหน้าหุ่นกระบอกจะมีความสูงราวหนึ่งฟุตเท่านั้นนะครับ หุ่นกระบอกนี้จะไม่มีขานะครับนักเรียน ก็จะเป็น ผ้าคลุมนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ่นหลวงหุ่นอะไรเนี่ยจะมีขาเป็นส่วนประกอบเหมือนคนแต่หุ่นกระบอกไม่มีครับ ลักษณะของหุ่นกระบอกก็ตามรูปภาพเลยนะครับนักเรียน ลักษณะของหุ่นกระบอกนะครับอ่าเรามาดูว่าด้านในเนี่ยพอเจาะเข้าด้านในเป็นอย่างไรนะครับ มือของหุ่นกระบอกนะครับ มักเรียกว่าตะเกียบและแทนกระบอกลำตัวของหุ่นซ่อนอยู่ด้านในนะครับผ้าลักษณะคล้ายกับถุง นักเรียนเห็นกระบอกเห็นแกนกระบอกไหมครับ ลำตัวหุ่นอ่าแกนกระบอกลำตัวหุ่นไม้ตะเกียบ หรือว่าไม้เชิดหุ่นนะครับ ถ้าเราพูดถึงหุ่นกระบอกไทยนี่นักเรียนจะคงแบบว่ากลัวเพราะว่าเป็นหน้าสีขาวๆนะครับเพราะว่าอะไรเพื่อให้ เวลาคนที่ดูนะครับสามารถเห็นสามารถดู ของหน้าของนักแสดงได้ชัดเจนนะครับก็เลยเป็นต้องเป็นสีขาวเพื่อให้ลักษณะใบหน้ามีความโดดเด่นนะครับ อ่าต่อไปนะครับ พิธีการแสดงหุ่นกระบอกนะครับ การแสดงหุ่นกระบอกนะครับปรับปรุงมาจากการแสดงละครลำแต่ดัดแปลง ท่าทางนะครับการไล่ลำเพื่อเลียนแบบคน และเป็นท่าไร่รำทางหุ่นโดยเฉพาะผู้เชิดต้องเป็นผู้ที่ พูดเจรจาแทนหุ่นด้วยและตัวละครที่สำคัญคือตัวตลกซึ่งจะเป็นผู้ดำเนินเรื่อง ให้รวดเร็วสนุกสนานนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับวิธีการแสดงหุ่นกระบอกนะครับนักเรียน วิธีการแสดงหุ่นกระบอกนะครับ ผู้เชิด จะต้องนั่งเชิดมือซ้าย ถือแกนกระบอก ตัวหุ่นไว้โดยยกตัวหุ่นให้ตั้งตรงส่วนมือขวาจับตะเกียบนะครับ บังคับการเคลื่อนไหวของหุ่นโดยใช้นิ้วของผู้เชิดทำหน้าที่ เหมือนกลไกหุ่นนั่นเอง ต่อไปนะครับดนตรีประกอบการแสดงมักใช้วงปี่พาทย์เครื่องห้ามีดนตรี สำคัญคือซออู้ สีประกอบการดำเนินเรื่องราวเรียกว่าเพลง หุ่น นะครับเคล้าเคล้าซอนะครับหรือเพลง หุ่นกระบอก เรื่องที่นิยมเล่นนะครับ เรื่องที่นำมานิยมเล่นใน มาจากละครนอกเช่นลักษณะวง สังทองไกรทองแก้วหน้าม้าสุวรรณหงษ์เป็นต้นแต่ที่นิยมเล่นคืออีกเรื่องที่นิยมเล่นมากที่สุดนะครับคือเรื่องพระอภัยมณีนะครับ จารีตที่สำคัญนะครับจารีตที่สำคัญในการแสดงหุ่นหรือว่าก่อนแสดงหุ่นทุกครั้งนะครับจะต้องมีการ ผู้เชิดตัวนายโรงออกมาร่ายรำนะครับไหว้ไหว้ครูในเพลงช้าปี่และเพลง ปินตะลิ่งนอกนะครับปินตะลิงตะลิงนอกนะครับต่อด้วยเพลงหน้าพาดรัว สามลานะครับอันนี้เป็นจารีตประเพณีนะครับของการเชิดหุ่นนะครับนักเรียนเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนได้ดูหุ่นกระบอกแล้วนะครับโอ้โห โรงหุ่นอ่าเรามาดูว่าทำไมต้องมีโรงหุ่นนะครับ โรงหุ่นกระบอกนะครับสร้างโรงและฉากหุ่นเพื่อบังผู้เชิดทำหน้าที่ เจรจาแทนผู้เชิดหุ่น ฉากมักจะเป็นภาพวาดที่ออกแบบตามนิยมแต่ละคณะและมีซุ้มประตูทั้งสองข้างเพื่อให้ผู้ ตัวเชิดหุ่นนะครับเข้าออก และมี กำบังด้านล่างเพื่อให้ผู้เชิดหุ่นเพื่อบังผู้เชิดหุ่นนะครับอันนี้ เห็นไหมจากจากรูปภาพนะครับก็จะเห็นแค่หุ่น ผู้เชิดจะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับเป็นยังไงบ้างนักเรียนวันนี้ได้เรียนของเรื่องหุ่นนะครับกระบอกได้รู้ที่มาที่ไปและได้เห็นในเรื่องของรูปภาพต่างๆนะครับตัวละครนะครับลักษณะของหุ่นกระบอกประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเจอกันนะครับ นักเรียนก็ต้องตั้งใจทำข้อสอบด้วยนะครับเพราะว่าก็จะสอบทบทวนเนื้อหานะครับ สมมติก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ